ชาวอุดรนับหมื่นคนพร้อมใจกันมาร่วมงานเทศกาลตรุษจีน ถนนอาหารเมืองอุดรธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายวิเชียรขาวขำนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานี รองนายกอบจ.อุดรธานี สมาชิกอบจ.อุดรธานี หัวหน้าส่วนราชการ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงาน ที่ได้รับการสนับสนุนโดยอบจ.อุดรธานี และสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ นำโดรน แปดร้อย ลำ ร่วมแปลอักษร โดยนายวันชัยคงเกษม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธีกล่าวเปิดงาน มีผู้เข้าร่วมกล่าวอวยพรในเทศกาลตรุษจีน อาทิ นางหลิวหงเหมย กงสุลใหญ่แห่งสาธารณรัฐประชาชนจีน ณ จังหวัดขอนแก่น นายฟานจี้ถัน เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทย ดร.ธนดร พุทธรักษ์ นายกเทศมนตรีนครอุดรธานี และนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศ พร้อมใจสวมชุดแดงร่วมงาน สำหรับกิจกรรมงานเทศกาลตรุษจีนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีประธานในพิธี จุดธูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในซุ้มวัดสุนทรประดิษฐ์ ขบวนแห่สิงโตมังกร นำประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติเคลื่อนขบวนเดินเยี่ยมชมงานโซนเวียดนาม โซนสมาคมส่งเสริมพ่อค้าจีนอุดรธานี ถ่ายภาพหมู่ตามจุดต่างๆเป็นต้น จากนั้นขบวนแห่สิงโตมังกรนำประธานในพิธี และแขกผู้มีเกียรติเคลื่อนขบวนสู่บริเวณเวทีกลาง ช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาที มีชุดการแสดงต้อนรับ ชื่อชุด บงกฎสวรรค์ หรือเหรียญฮวานเทียน และเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ด้วยการตีกลองเปิดงาน จุดพลุเฉลิมฉลอง และแสดงการบินโดรนแปลอักษรจำนวน แปดร้อย ลำ มีทั้งหมด หก รูป อาทิ รูปในหลวงรัชกาลที่ สิบ กับสมเด็จพระราชินี อักษร Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ รูปเชิดสิงโต รูปมังกร รูปพญานาค และโคมจีน บริเวณถนนประจักษ์ศิลปาคม ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี นำโดยนายพิสิทธิ์มิตรเกื้อกูล นายกสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ พร้อมคณะ และรับชมการแสดงคณะสิงโตจากศาลเจ้าปู่ย่า จังหวัดอุดรธานี การแสดงจากเยาวชน ชื่อชุด Chinese Street Dance การแสดงจากเยาวชน โรงเรียนอุดรวิทยา และการแสดงจากเยาวชน ชื่อชุดการแสดง ตรัมนูริน และการแสดงจากศิลปิน เอิร์ธภัทรวีศรีสันติสุขเป็นต้น
การบินโดรนครั้งนี้ตั้งใจมาบินแสดงโชว์ให้กับชาวอุดร จังหวัดอุดรชมโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าผู้ใหญ่ใจดีของจังหวัดนี้ทั้งสองผู้ใหญ่ใจดีก็คือนายกอบจนะครับ และก็นายกเทศบาล ให้การต้อนรับอย่างดี ให้เกียรติและลงมาพูดคุยนะครับ ตรงนี้ถือว่ามันเป็นความประทับใจ ก็เลยตั้งใจมาบินที่นี่ ผมมั่นใจว่าชาวอุดรเนี่ยยังไม่เคยเห็นโดรนเกิดขึ้นที่ทุ่งศรีเมืองนะครับ แต่อาจจะเห็นในทีวีในโทรทัศน์ เพราะฉะนั้นการมาครั้งนี้ก็ถือว่า เป็นความตั้งใจที่อยากจะมาให้จริงๆครับ สร้างความสุขให้กับชาวอุดร